สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเครื่องดนตรีพื้นเมืองภาคใต้นะคะ เครื่องดนตรีพื้นเมืองภาคใต้ประเภทเครื่องตีคือทับ ทับหรือโทนชาตรี เป็นกลองหุ้มหนังหน้าเดียวทำด้วยไม้ขนุน หน้ากลองนิยมขึงด้วยหนังนะคะ หนังค่างหรือหนังแมว เนื่องจากมีความเหนียวและค่อนข้างเบา ขึงหนังให้ตึงด้วยหวายหรือเอ็น ตามภาพเลยนะคะ อันนี้กลองชาตรีเขาเรียกว่ากลองชาตรีหรือกลองตุ๊บ มีรูปร่างเหมือนกับกลองทัดแต่มีขนาดเล็กกว่า ตัวกลองทำมาจากไม้ขนุน อันนี้ฆ้องคู่ ฆ้องคู่เป็นเครื่องตีที่ทำด้วยโลหะ เป็นแผ่นวงกลมโค้งงองุ้มลงมารอบตัวมีปุ่มนูนอยู่ตรงกลางสำหรับตี เป็นฆ้องสองใบ อีกใบหนึ่งเสียงต่ำ แขวนขึงอยู่กับรางไม้ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ฆ้องคู่ใช้ตีประกอบการเล่นละครชาตรีโนราหนังตะลุง ตีคู่กับฉิ่ง อันนี้ฉิ่งหล่อด้วยโลหะหนารูปฝาชีมีรูตรงกลางสำหรับร้อยเชือกนะคะ เด็กๆคงเคยเห็นกันมาบ้างแล้วนะคะฉิ่ง อันนี้กรับพวง แตะหรือแกระหรือคือกรับที่มีกรับอันเดียวที่ใช้ตีกระทบกับรางโหม่งหรือกรับคู่ และมีการร้อยเป็นพวงอย่างกับพวง อันนี้กลองบานอ เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ตีจังหวะ และนิยมตีแข่งขันในหมู่ชาวไทยมุสลิมของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ และชาวมาเลเซียของรัฐกลันตันและตรังกานู บานอมีลักษณะคล้ายลำมะนานะคะเด็กๆ กรือโต๊ะ กรือโต๊ะเป็นการละเล่นชนิดหนึ่งของชาวไทยมุสลิม แหล่งที่นิยมกันมากคือแถบอำเภอแว้ง อำเภอสุไหงปาดี สุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสนะคะ ปี่เป็นเครื่องเป่าเพียงชิ้นเดียวของวง นิยมใช้ปี่ในหรือบางคณะอาจจะใช้ปี่นอก ใช้เพียงหนึ่งราว ปี่มีวิธีเป่าและคล้ายคลึงกับขลุ่ย ปี่มี7รูแต่สามารถกำหนดเสียงได้ถึง21เสียง ปี่กะลอ หรือปี่ฮ้อเป็นเครื่องเป่าชนิดหนึ่ง ลำปี่ทำด้วยไม้ยาวจำนวนขนาด33นิ้ว มีรูบังคับเสียง7รู แมนโดลิน แมนโดลินเป็นเครื่องดนตรีตระกูลบลูส์ มีสาย4คู่8สายหรือ6คู่12สาย ตั้งเสียงเท่ากันเป็นคู่นะคะ ไวโอลิน ไวโอลินเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายของดนตรีสากล ลำตัวของไวโอลินมี4สาย แอคคอร์เดียน แอคคอร์เดียนคือหีบเพลงชัก เป็นเครื่องดนตรีสากลประเภทลิ่มนิ้ว ค่ะ ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะคะ